ได้ข่าวว่า Mister Fight มาเยือนพิษณุโลก ยินดีต้อนรับครับ อยากเจอคนขายกาแฟได้ข่าวว่าเข้มตึง
ตึงขนาดไหนเชียวอะ อยากรู้จริงๆ อยากกินคั่วเข้มอะ มันจะเข้มขนาดไหนอะมันเข้มจริงไหม จะเข้มไปผมขอใส่น้ำตาลนะ ชกกันแบบสองหนึ่ง คนขายกาแฟมาเจอคนเติมน้ำมันหน่อยดิ ลองกันหน่อยดีกว่าแต่ผมขอสองหนึ่งนะ ถือซะว่าต่อน้ำหนักให้พวกผมอะ
เด็กพิษณุโลก เขาอยากรู้ว่า กาแฟเราอ่ะเข้มจริงหรือเปล่า น้องไม่ต้องมาจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวพี่เอาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย เดี๋ยวเอากาแฟเนี่ยไปเสิร์ฟให้ที่พิษณุโลกนะครับวันที่ ยี่สิบหก นี้ ถ้าอยากเจอกันนะครับ ได้เจอแน่นอนนะครับ ขอมาสองหนึ่งเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ น้องไม่ต้องพูดเยอะนะ เล่นกับไฟแต่ตัวชุ่มไปด้วยน้ำมัน เดี๋ยวเจอกันเลยนะฮะกาแฟคั่วเข้มไปเสิร์ฟให้แน่นอน เดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าเข้มจริงหรือเปล่า เข้มจริงไม่โม้แล้วเจอกันครับ
ไม่มีอะไรหรอกบอกงี้